สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Pirate Warrior ภาคที่ 4 กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วเราก็จะมารีวิวตัวละครกันอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งตัวละครที่เราจะรีวิวในวันนี้นั่นก็คือ koby ภาค film red นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันต่างยังไงกับ koby ภาคธรรมดานะครับ หรือว่ามีแค่ชุด แต่ชุดธรรมดาก็มีนะครับผม แล้วผมต้องบอกว่าผมชอบชุดธรรมดามากกว่า เพราะฉะนั้นผมจะ เป็น koby ชุดทหารเรือตัวน้อยนะครับ ไป
指揮を取ります。
<laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ รายละเอียดเยอะไม่เยอะ <laughs> รายละเอียดไม่เยอะนะครับสำหรับ koby ประมาณนี้ แล้วก็ skill ของ koby ที่ผมจะเอาไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ koby ก็ยังมี skill อื่นๆอีกนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม
指揮を取ります。攻撃陣形。
โอเคครับ skill ของ koby ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะทุกคน แล้วก็อันนี้ทักษะที่ผมเอาไปนะครับ ก็จะเหมือนกับของคนอื่นๆนะครับผม เน้นไปที่ ท่าโจมตีต่อสู้พิเศษนะครับ ประมาณนั้น ไป ลุยกันเลยดีกว่า โอเค และตอนนี้เราก็ต้องสู้กับโจรสลัดนะครับ โดยที่ฝั่งเราเป็นทหารเรือนั่นเอง ผมตั้งใจเลือกด่านนี้มาโดยเฉพาะ ไป น่าจะเป็น quest ของการหนีของลูฟี่ที่หนีออกจากวอเตอร์เซเว่นนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม แต่แค่มันมีตัวละครอื่นด้วยนั่นเอง ไปครับ ขอท่าแรก เรียกพวกมาลุมยิง <laughs> คือมีแค่นี้เลย koby พลังคือเรียกพวกมาลุมยิง ทุกท่าเลย นี่ไงท้าวายุ ไปอีก เนี่ยเห็นปะ <laughs> เรียกเพื่อนมาอีกแล้ว น่าจะมีท่าที่เท่กว่านี้หน่อยนะ จริงๆแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังไม่ได้ถึงขั้นเล่นยากขนาด uta นะสำหรับผม ในส่วนของ koby แล้วก็ออร่าของ koby เป็นสีชมพูด้วยนะ ค่อนข้างที่จะ unique กว่าตัวอื่น ไม่ค่อยเห็น ไปครับ แฉงผมแดง จะมาสู้อะไรกับวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ ใช่ไหมครับเป็นวีรบุรุษผู้หยุดสงครามมารินฟอร์ดปะ <laughs> ผู้ที่ผจัญหน้ากับ อาคาอินุ ตัวต่อตัว <laughs> ไป บึ้มไป สีเหลืองนั่นใครไดมอนด์โจยังไม่ตายเหรอ นึกว่าจัดการไปแล้ว แวะกลับไปดูแป๊บ สู้กับใครอยู่ อ๋อไม่ใช่มันคือฮอว์กินกับเด็ก เราแล้วแต่เราว่าเราจะสู้กับใครนะ เบ่งพลังเลย ชมพูอมเขียวทีนี้ แล้วออร่า ของ koby คืออะไรสีชมพูอะไม่เข้าใจเลย บวก damage เหรอ เหมือนกระดาษของแชงอะไรอย่างงี้ปะฮอว์กินแล้วกันไหนๆเลือดก็เหลือน้อยกว่าใครกับเพื่อน เท้าวายุ เป็นอีกหนึ่งท่านะที่ผมชอบของพวกกองทัพเรือนะที่มีการใช้เท้าวายุหรืออะไรอย่างงี้ แต่พูดถึงกราฟก็ไม่เคยใช้อะไรพวกนี้ให้เห็นเนาะ กราฟมันน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะผมว่า หรือว่าเป็นสายบุกทะลวงเดียวก็ไม่แน่ใจนะครับ สำหรับอุปนิสัยของเขา ข้อมูลตอนนี้ผมไม่ชัวร์นะ <laughs> ว่ากราฟใช้พวกนี้ได้ไหมกายาเหล็กอะไรพวกนี้หรือว่าเน้นแต่ฮาคิล้วนๆ ไปเท้าวายุสวย ไปกันต่อ โอ้ยบุกมาถึงนี่แล้วอุซบ ไม่ให้ไปหาเหรอมาหาเองเลยเหรอ เท้าวายุอย่างนั้น แล้วก็ใช้ skill เรียกพวก ลุมยิงมัน โอ้โห <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่ไง skill เรียกทหารเรือทั้งนั้น มีแต่พวกเหรอเล่นพักเล่นพวก ไปครับท้าวายุ โอ้โหแต่แรงอยู่ว่ะแต่แรงใช้ได้ จริงๆตั้งแต่เห็นเนื้อเรื่องของตอนที่ไป เกาะของหนวดดำนี่ก็มีอคติกับ koby นิดหน่อยนะสำหรับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ ถือว่าก็น่าจะพัฒนาได้ในอนาคตยังพอมีของให้โชว์ ล่วงมาดิ แล้วใครเขาไปโผล่ตรงนั้นอีกแล้ว วันนี้จะเดินขึ้นบันไดไปสุดไปเนี่ย เดี๋ยวก็โผล่มาอยู่ตรงฐานเนี่ยเรื่อยๆ ไป น่าจะโดนอยู่นะระยะนี้ลูกปืนอะ <laughs> ไปครับ แทบไม่เข้า ระยะไกลแทบไม่เข้าเท้าอายุ สวย ไปต่อ ยิง โอ้ยแล้วไคโดมาโผล่อะไรตรงฐานข้างล่างแล้ว เอ๊ะขึ้นไปข้างบนมั่งอยากเดินขึ้นไปเล่นข้างบนมั่งแล้ว นี่ นี่ไปครับโซ อุ้ยโอ้โหโดนสวนเท้าวายุ โอ้โหที่สวนอีกแล้ว นี่โอ้ยโหแม่ง โหดเกิน ฮาฟาก้าโหดเกิน ไปต่อ ไปล่อไคโดอีกทีนี้ koby <laughs> พลทหารตัวจ้อย จัดมันระยะประชิด เอาลูกปืนยิง ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเน้นพวกเน้นพวกนะครับ เน้นพวกเน้นฝูงเข้าไว้ 1,000 แตกไปเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ออกไปจากอู่ตรงนี้เลย ทืบไลท์หนึ่งที <laughs> เรียกท่านี้เป็นท่ากระทืบไลท์ดีกว่าไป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 เบ่งพลัง koby เบ่งพลังเดี๋ยวโดนนะ สวย มาแล้วเรียกพวกมาแล้ว กองทัพเรือ นี่คือสิ่งที่ koby ชอบพูดนะครับพลังของกองทัพเรืออุ้ย เฮ้ย ไม่ฮาวายุ เปี้ยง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 หลับไปหนึ่งมาวิสต้าห้าวเหรอห้าวห้าวอุ้ย ห้าวตีนห้าวตีนอ่ะอุ้ย โอ้ย เฮ้ย สู้โอ้โห koby กู โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วไม่มีท่าหลบอะไรเขาเลย กระทืบไลท์ ใช่ไหมใช่ท่านี้ไหมเนี่ยใช่ใช่ใช่ กระทืบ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 ไลท์กระทืบไลท์ โห koby แม่งโดนโคตรหนัก วิสต้าแม่งแก้ทางชิบหาย หิวเลือด ไม่ใช้ท่าโจมตีพิเศษเราจะหิวเลือด โอ้ไหนๆก็ไหนๆ <laughs> ทุย กว่าจะได้ขึ้นมาถึงตรงนี้ไหนๆอะไรล่ะ พูดมั่วหมด ไป นี่นี่ ล่อมันล่อมันล่อมัน koby ชิงพื้นที่นี้มา ทาวายุ สวย เรือคลองตรงนี้แล้วไปกันต่อ เยสแล้วถ้าพุ่งโคตรจะ เด๋อ <laughs> อคติจัดอะไปไปไป ปึ้ม เฮ้ยหัวหน้าโผล่แล้วเหรอเป็นลูฟี่เหรอคุณลูฟี่ ได้เวลาแล้วผมจะจับคุณลูฟี่ให้ได้ โจรสลัดมีล้นโลกแต่จ้องจะจับแต่ลูฟี่ ไปครับ ปึ้ม โอ้โหโอ้โห เบ่งพลัง เฮ้ยมันมีสองราชาว่ะมีเอสกับมาโก้ด้วย นะเข้ามาช่วยน้องเขาหนีจากปู่นะครับ นี่มันกิจกรรมครอบครัวหรือเปล่า อันติกระทืบไลท์ ปัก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  ไปกันต่อ บึ้มบั้มบึ้มบั้ม ฮาวายุ ตายตายได้แล้วลูฟี่ ตายได้แล้วคุณลูฟี่ เฮ้ยไม่โดน โดนไปดิโดนไปดิโซโลโซโลต่อเลยโซโลต่อเลย นี่นี่นี่ ไปครับฮาวายุ ระยะเผาขนไงก็หลับ ไป ลงมาจากการเอสกับมาโก้ ขอบคุณมากครับคุณโซโร เบียวเบียวเบียว เบียว koby โอเค หัวหน้ารอบนี้คือเอส มัดอัคคี ไปครับ ลุมยิงมาเลยพวก ไปไหนซะแล้วไปไหนซะแล้วไปไหนซะแล้ว นี่นี่ หนึ่งสองบึ้มบั้ม ปึ๊บหนึ่งกระทืบอุ้ย หนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เบ่งเหรอเบ่งมั่ง นี่ บอยแบนด์แห่งกองทัพเรือรู้จักไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนึ่งสองสามสี่ไป นี่หนึ่งสองสามสี่ มองไม่เห็นอะไรเลย เอสเหรอ นี่ไง ถ้ากระทืบไลท์โดนบอกว่าวะ กระทืบไลท์กระทืบไลท์กระทืบไลท์ไม่โดนโดนติ่งโดนกระสุนติ่งติ่ง ไปครับ ลุมยิงเพื่อน โอ้โหแม่งเบ่งพลังสู้ แทบไม่เข้าเลยทีนี้ นี่ เฮ้ยหลบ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 นี่ สองเพิงสองเพิงหลบก่อน ทั้งเพิงสีฟ้าและเพิงสีโอ้โหสีส้มทาวายุ ต่อจากระยะไกลต่อจากระยะไกล เร็วๆเอสจะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เกือบได้มาโก้อีกตัว ร้องดิเจอวีรบุรุษกองทัพเรือรุ่นจิ๋วเข้าไป <laughs> แต่มันก็เล่นมันอยู่นะ แต่แค่ไม่ชอบบุคลิกมาใช่ <laughs> 1,908 นาที50 วิ
まだいける。
แรงเอส โอ้โห โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิว Koby film red นะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ เรียกเพื่อนๆทหารเรือนะครับมาช่วยกันโจมตีเพื่อโชว์ power นะครับประมาณนี้ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บาย